และขอให้พระองค์ท่าน ไปอยู่กับในหลวงร9เพราะพระองค์ท่านเป็นคู่พระบารมีกัน9 ปีผ่านไป การสูญเสียของเราก็ยิ่งใหญ่มาอีกครั้ง มาอีกครั้งพี่ก็เลยไปอาบน้ำก็คิดว่า ยังไงพี่ต้องมาถึงโรงพยาบาลจุฬาให้เร็วที่สุด แล้วก็พี่เพิ่งไปทำลอกต้อกระจกมานะเพราะตอนที่ ออกจากโรงพยาบาลที่10คุณหมอบอกว่าห้าม อย่าเพิ่งนั่งรถมอเตอร์ไซค์ แต่พี่ไม่สนพี่ต้องมาโรงพยาบาลจุฬาตาพี่ไม่สำคัญ พระองค์ท่านสำคัญมากกว่า
เราประทับใจในราชวงศ์ ของพระองค์ท่านที่มันตราตรึงใจที่เราจะกลับมา
คือพี่อ่ะ พี่ตาจึงจะประทับใจเพราะว่าไม่ว่าในหลวงรัชกาลที่9เสด็จไปไหน พระองค์เคียงข้างมาตลอดเวลาและประชาชนเดือดร้อนที่ไหน พระองค์ท่านอยู่ข้างบนแต่พระองค์ท่านมองเห็นประชาชนของพระองค์ท่านหมดเลย นี่คือสิ่งที่พี่ประทับใจ และก็อยู่ในใจเราตลอดมา ว่า มันตอนนี้ใจมันปวด
มีอะไรอยาก
ก็ขอสัญญากับพระองค์ท่านว่า จะขอทำความดีถวายพระองค์ท่านเท่าที่ชีวิตตัวเองจะหาไม่และขอให้พระองค์ท่าน ไปอยู่กับในหลวงร9เพราะพระองค์ท่านเป็นคู่พระบารมีกัน และส่วนตัวพี่ก็จะเป็นขอข้ารองพระบาทและขอสัญญาว่าจะรักพระราชวงศ์จักรีทุกๆพระองค์